สวัสดีครับพี่แบงค์ Sunday Princess วันนี้พี่แบงค์มาพร้อมกับกล่องใหญ่ยักษ์ Frozen Fan Fest นี่ กล่องนี้เนี่ย ส่งมาถึงบ้านพี่แบงค์เลยนะครับ มาจาก disney ประเทศไทยของเรานั่นเองนะฮะ มันคือช่วงแบบเหมือนเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสนุกสนานทุกๆ สิ้นปีนะ ทางพวกร้านสรรพสินค้าทั้งหลายเนี่ย จะจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวกับ Frozen โดยเฉพาะ Frozen ภาค 2 นี้นะครับผมนี่ ซึ่งเนี่ยทาง disney เนี่ยก็ได้ส่งสินค้านะพวกที่แบบมีจำหน่ายจริงนะมาให้พี่แบงค์เพื่อให้พวกเราเนี่ยดูกันว่ามีอะไรบ้างนะย้ำนะว่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยที่พี่แบงค์แกะเนี่ยมีจำหน่ายจริง ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ เข้ามาเลยเข้ามาดู กล่อง Frozen Fan Fest นี่ มีอะไรนี่ มีข้อความมาถึงพี่แบงค์ด้วย นี่ วอล disney ประเทศไทย ชวนแฟนๆนะของสองพี่น้องแห่งอาณาจักรแอเรนเดล ต้อนรับลมหนาวและช่วงเทศกาลแห่งความสุขไปกับแคมเปญ Frozen Fan Fest เห็นไหม เรามาดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง เอาเริ่มจากชิ้นใหญ่ก่อน ตัวนี้คือตุ๊กตาซุมซุม ดูก็รู้นะว่าเป็นเจ้าหญิงอันนานั่นเองนะ อ้วนกลมมากอะดูดิ น่ารักสุดๆไปเลยกับอันนาซุมๆนะครับ เรามาดูชิ้นต่อไปดีกว่า นี่ชิ้นต่อไปเป็นอะไรเนี่ย อู้ ผ้าเช็ดตัวอันนาเอลซ่า นี่ ชอบอ่ะอันเนี้ยน่ารักอ่ะลองกางออกมา ว้า สวยงามมากนะครับกับ ผ้าเช็ดตัวชิ้นนี้ชอบมากเลยนะ ไป เราไปดูสิ่งของถัดไปที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ เป็นชิ้นต่อไปเป็น ของเล่นอ่ะ figure ครับผมของเอลซ่านะ เป็น figure Frozen 2ด้วยนะครับผมนี่เหมือนเอาไปเล่นได้ไปตั้งโชว์ได้นะเนี่ย ชิ้นต่อไป เหมาะกับพี่แบงค์มากนะ เป็น <laughs> ลิปสติกนะ Frozen นะครับผมของ U Star นะ เอ้ยน่ารักอะสวยมากเลย แล้วก็แป้งควบคุมความมันอะเป็นของ U Star เหมือนกันของเซตนี้ ดูดีๆว่าเนี่ยมันมีลาย Snowflake ด้วยนะ สวยๆ และของต่อไปถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญมากเลยก็ได้ นั่นก็คือ นี่สุดยอด ตุ๊กตาเอลซ่าและอันนา Frozen 2ซึ่งแบบ ร้องเพลงได้ด้วยอ่ะ ใหญ่มาก ใหญ่ยักษ์แบบสุดๆ ของเอลซ่าเนี่ยจะเจ๋งตรงที่สามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะนี่ฟริง ซึ่งต้องบอกตามตรงนะพี่แบงค์เนี่ยไม่รู้ราคานะครับผมถ้าอยากได้ สินค้าเอลซ่าอันนานะต้องไปตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านน้องๆนะมีจำหน่ายแน่นอนพี่แบงค์ฟันธง และสุดท้าย นี่เป็นชุดนอนน่ะฟริง เฮ้ย นี่ พี่แบงค์จะใส่ได้ไหมเนี่ย ถ้าใส่ไม่ได้สงสัยต้องแจกเฮ้ยไม่แจก อยากได้ก็ไปหาซื้อนะมีขายมีจำหน่ายจริงๆนะของทุกอย่าง นี่มันน่ารักมากเลยแถมผ้าก็ดีมากเลยอ่ะ ปริ้งเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สวยเลยนะสุดท้ายนี้นะพี่แบงค์ก็ต้องขอขอบคุณนะทาง disney ประเทศไทยด้วยนะครับผมที่ส่งเจ้ากล่อง Disney Fan Fest มาให้นะแล้วก็ขอขอบคุณสิ่งของที่อยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับน้องๆอย่าลืมนะเทศกาล Frozen Fan Fest นี่นะครับผมสิ้นปีมีแค่ครั้งเดียวนะถ้าไม่อยากพลาดนะสินค้าสวยๆจาก Frozen 2 นะฮะไปได้เลยนะที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านน้องๆทุกคนครับไปแล้วคลิปนี้พี่แบงค์ก็ขอไป แกะนะ แกะของเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับบ๊ายบาย